สวัสดีครับเพื่อนๆ เสกลงท่ง Channel ช่องดนตรีชีวิต และกำลังใจนะครับ วันนี้ก็มาทำคลิป ขอบคุณเพื่อนๆนะผมที่ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผม ทำให้ยอด sub ไปถึง100 sub แล้วนะครับ จากที่รอมานานเหมือนกันนะครับผมแล้วก็หวังว่ามันจะเดินขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ500 sub 1,000 sub ถึง1,000 sub อย่างที่ตั้งใจไว้ให้ได้นะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านกันแล้วกันนะครับผม ที่ให้กำลังใจ แวะเข้ามาดูคลิปนะครับผมผมอาจจะช่วงนี้อาจจะลงเยอะหน่อย ลงหลากหลาย สไตล์นะครับผม ส่วนคลิปดนตรีก็ยัง ทำได้ ยังไม่เต็มที่มากนักนะผมเพราะว่าต้องไปยังไม่ได้ไปหาห้องอัดเสียงที่ เสียงให้มันดีกว่านี้นะผมยังจะเป็นเสียงร้องสดๆ ก็อาจจะไม่น่าฟังสักเท่าไหร่นะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกัน ก็อาจจะทำคลิป บรรเลงกีตาร์นะผมลงไว้นะครับ ให้เพื่อนๆฟังก่อนนะครับผม สำหรับ น้องๆ ที่ อยากรู้ว่าอัดคลิปเสียงกีตาร์แบบสไตล์โปร่ง ใช้อะไรบ้างนะผมก็จะทำคลิปให้ดูว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับผมที่ใช้ในการอัดเสียงกีตาร์นะผม ว่าใช้แอปอะไรบ้างนะผมเผื่อน้องๆที่มีความสามารถหรือเพื่อนๆที่มีความสามารถ อยากจะอัด เพลงอัดเสียงกีตาร์นะผม บรรเลงนะผมพัฒนาฝีมือตัวเองให้มากขึ้นนะผมผมก็จะ ทำคลิปให้ดูอุปกรณ์นะผมหรือ ถ้าสนใจผมก็จะทำคลิป ในการ เพิ่มเติมความรู้เรื่องดนตรีบ้างนะครับผมแล้วก็ไลฟ์สไตล์ของผมนะครับผมฝากไว้ด้วยกันกับช่องเสกลงท่ง Channel นะผม ถ้าชื่นชอบสไตล์ของ เสกลงท่งนะครับผมฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่าน เพื่อนๆที่ อยู่มาตั้งแต่ผม10กว่า sub นะผม ที่ผมไปเยี่ยมบ้านนะผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผม พอผมไปเยี่ยมบ้านแล้วก็เปิดบ้านต้อนรับผมนะผมขออนุญาตเอ่ยชื่อ ที่ผมจำได้ว่าผมไปในช่วงแรกๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็น ช่องโชคไพรมิวสิก ช่องเจ๊ฟ้า หาแนวมวล สาวดอยสตอรี่นะผม ลักษมน Channel ยายแวบ พาเพลินนะผม แล้วก็ โอ้แม่น้องวุ้นพากินพาเที่ยวนะผม ที่ผมไปเยี่ยมบ้านในช่วงแรกๆนะผมแล้วก็ ไปขอตะไคร้นะมาปลูกนะผม ท่านช่องเหล่านั้นก็ ใจดีนะผม เอาตะไคร้มาให้ผมปลูกแนะนำวิธีปลูกตะไคร้ ให้ผมดูแลยังไงจนเดี๋ยวนี้ตะไคร้ ที่บ้านเริ่มโตขึ้นเยอะแล้วผมสวยงามขึ้นเยอะแล้วก็มีเพื่อนๆมาขอเพิ่มมากขึ้นนะผม ผมก็จะแบ่งปันให้ทุกคนเหมือนกันนะผม ขอบคุณช่องที่กล่าวมาด้วยแล้วกันนะครับที่เปิดโอกาสให้ผมแล้วก็ ช่องใหม่ๆที่ตามมาหลังจากนั้นก็มากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็น ยายพรพาแซบนะผมผมจำ ฮักอำลำ Channel นะครับผม แล้วอีกใครหลายๆท่านนะผมถ้าทวนจำไม่ได้ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับผม ซุปเปอร์ นายสอนะผม <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับผมก็จะทยอยมาเรื่อยๆนะผมพยายามจะจำให้ได้นะจริงๆผมเป็นคนขี้ลืมมากนะครับผมแต่ผมจะพยายามจำให้ได้นะครับผม ที่ เริ่มมากับผมแรกๆนะผม และส่วนมากเพื่อนๆที่ผมเข้าไปติดตามก็จะมีแค่หลักสิบหลักร้อยหลักพันนะผม หลักหมื่นนี่น่าจะ นับได้เลยนะผมรู้สึกว่า ผมอยากจะเริ่มต้นกับเพื่อนๆไปด้วยกัน บางคนอาจจะไปข้างหน้าผมผมก็จะเดินตามไปเห็นความสำเร็จครับ แสดงความยินดีกับความสำเร็จของคนที่เดินก่อนผมนะผม และผมก็อยาก จะ จูงมือคนที่อยู่ข้างหลัง เดินไปพบความสำเร็จด้วยเหมือนกันนะครับผม อยากให้ทุกท่านนะผม จับมือกันไปแล้วเดินกันไปในสายนี้แล้วกันกับช่อง YouTube นะครับผม ช่องเสกลงท่ง Channel ช่องดนตรีชีวิตและกำลังใจนะครับผม ช่อง YouTube ก็เปรียบ YouTube สำหรับผมก็เปรียบเหมือนจักรวาลนะครับผม ที่ยิ่งใหญ่มากนะผม ผมก็เหมือนหิ่งห้อยตัวหนึ่งนะผม แสงเล็กๆที่อยากจะไปรู้จัก กับผู้คนมากมายในจักรวาลนี้นะผม ก็ขอบคุณทุกท่านก็แล้วกันที่รับชมคลิปนี้นะผม สำหรับช่องที่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมบางช่องผมก็จำไม่ได้ก็ขอบคุณมากๆนะผมที่ ติดตามกันมาและหวังว่าจะติดตามตลอดไปผมก็จะ ติดตามเพื่อนๆตลอดไปนะครับ ขอบพระคุณมากครับ รักมากมายครับสวัสดีครับ